I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ช็อกมากเคยเจรจากันแล้วหลุยส์ฟานกัลแจ้งเกือบได้ร่วมงานกับลิเวอร์พูล เกือบได้ร่วมงานกับหงส์แดง หลังจากเคยมีข่าวว่าลิเวอร์พูลในช่วงปี สองพันสิบสอง หลุยส์ฟานกัลก็ออกมาบอกว่าตัวเองเคยเกือบที่จะได้ไปร่วมงานกับหงส์แดงจริงๆโดยถึงขั้นได้เจรจากับเอียนไอส์คนใหญ่คนโตของทีมในตอนนั้นอีกด้วยเพราะบอกว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยวางให้ตนเป็นทายาทในตำแหน่งกุนซือของปีศาจแดงในตอนที่เฟอร์กูสันคิดจะวางมือจากการคุมทีมในปี สองพันสอง เช่นเดียวกันแต่สุดท้ายเฟอร์กูสันก็เปลี่ยนใจคุมทีมต่อหลุยส์ฟานกัลนะครับอดีตกุนซือคนดังเปิดเผยว่าก่อนหน้าที่จะตอบตกลงไปคุมทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อปี สองพันสิบสี่ นั้นตนเองเคยเกือบที่จะได้ร่วมงานกับลิเวอร์พูลเหมือนกันที่เคยมีข่าวลือออกมาจริงๆฟานกัลนะครับเคยตกเป็นข่าวกับเก้าอี้กุนซือของลิเวอร์พูลอย่างหนักไม่ว่าจะทั้งในตำแหน่งผู้จัดการทีมหรือผู้อำนวยการกีฬาในปี สองพันสิบสอง ก่อนที่กระแสข่าวระหว่างทั้งสองฝ่ายจะเงียบลงไปโดยในซัมเมอร์ปี สองพันสิบสอง ลิเวอร์พูลตัดสินใจเอาแบรนดาน โรเจอร์มาคุมทีมแทน ฟานกัลให้สัมภาษณ์กับฟอร์ฟทูนนิตยสารฟุตบอลชั้นนำว่าใช่ผู้จัดการทีมทั่วไปของพวกเขาก็คือ เอ็น ไอ เดินทางไปที่โปรตุเกสในตอนนั้นตอนที่ผมอยู่ที่นั่นเราคุยกันเป็นระยะเวลานานและเขาถึงขั้นอยู่กินมื้อค่ำกับผมด้วยอย่างไรก็ตามพอเขากลับไปแล้วผมก็ไม่เคยได้รับการติดต่อจากเขาอีกเลยถ้าเขาไม่จริงจังกับการที่จะให้ผมไปทำงานที่นั่นแล้วแล้วก็เขาก็คงไม่ต้องลงทุนเดินทางไปถึงโปรตุเกสหรอกหลังจากนั้นผมก็ได้ยินมาว่าเขามองว่าผมเป็นพวกหยิ่งยโสเกินไปหรืออะไรทำนองนั้นละมั้งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันอดีตนายใหญ่ชาวฮอลแลนด์นะครับเสริมว่าท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยอยากให้ตนไปรับงานต่อจากท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันในปี สองพันสอง อีกด้วยเพราะในช่วงนั้นเฟอร์กูสันเคยคิดที่จะวางมือจากการคุมทีมปีศาจแดงแต่ก็เปลี่ยนใจในภายหลังใช่มันเป็นเรื่องจริงเฟอร์กูสันขอให้ผมไปรับงานต่อจากเขาในตอนที่เขาวางแผนที่จะวางมือในช่วงเวลานั้นเรารู้จักกันที่งานประชุมโค้ชของยูฟ่าเราเป็นสองคนสุดท้ายที่ออกจากงานอยู่เสมอเขาเลือกให้ผมเป็นทายาทของเขาแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ออกจากตำแหน่งเขาเปลี่ยนใจและคุมทีมต่อหลังจากนั้นผมก็ได้รับการติดต่อจากปีเตอร์เคนยอนเกี่ยวกับการไปคุมทีมเชลซีผมรู้จักเขาในตอนที่เขาทำให้กับโรมันอับราโมวิชแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามมาเลยนะฮะ เรียบร้อยโรงเรียนลิเวอร์พูลดาวรุ่งเยอรมันส่งสัญญาณซบหงส์แดงลิเวอร์พูลย้ายซบหงส์แดง เมลคามูฟอนดอฟนะครับมิดฟิลด์อนาคตไกลส่งสัญญาณว่าซบลิเวอร์พูลแล้วหลังจากใส่ชื่อทีมในประวัติของตัวเองโดยเจ้าตัวเล่นได้โดดเด่นกับทีมเยาวชนของฮอฟเฟนไฮม์ในช่วงที่ผ่านมา เมลคาลูฟอนดอฟนะครับกองกลางดาวรุ่งชาวเยอรมันเหมือนกับว่าจะได้ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลแบบไร้ค่าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เจ้าตัวใส่ชื่อหงส์แดงในหน้าประวัติส่วนตัวบนอินสตาแกรมเครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตอีกด้วย ฟลอนดอฟนะครับเคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลอย่างหนักเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากที่เขาทำผลงานได้โดดเด่นกับทีมรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีของฮอฟเฟนไฮม์โดยในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เขาก็ทำได้ถึง ห้า ประตูกับ ห้า แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบ นัดทีนี้ฟลอนดอฟนะครับหมดสัญญากับฮอฟเฟนไฮม์ไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาโดยฟอร์มอันโดดเด่นของแข้งวัย สิบหก ปีนะครับทำให้เจ้าตัวได้ลงเล่นในทีมชาติเยอรมนีรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีไปแล้ว สี่ นัดด้วยกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แอนฟิลด์ด้วยนะครับเป็นนักเตะสัญชาติเยอรมันซึ่งเป็นบ้านเกิดของเจอร์เก้นคล็อปน่าจะคุยกันง่ายนะฮะก็เอามาปั้นอีกคนหนึ่งสำหรับเจ้าหนูฟลอนดอฟนะครับซึ่งมีอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้นนะฮะ เจอร์เก้นคล็อปบาเยิร์นมิวนิกได้ตารางแข่งบุนเดสลีกาช่วยหนุนคว้า ยู ซี แอล กุนซือลิเวอร์พูลยอมรับว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมที่แข็งแกร่งและคู่ควรกับตำแหน่งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลเยอรมันก็มีส่วนช่วยสนับสนุนด้วย เจอร์เก้นคล็อปเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลเชื่อว่าโปรแกรมการแข่งขันของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมีส่วนช่วยให้บาเยิร์นมิวนิกประสบความสำเร็จในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ ทีมเสือใต้เพิ่งเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาส่งผลให้พวกเขาคว้าทริปเบิลแชมป์ได้อีกครั้งหลังจากที่เคยทำมาแล้วในยุคของจุ๊บไฮเกสเมื่อปี สองพันสิบสาม ผลงานดังกล่าวถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของฮันซี่ฟลิกส์ซึ่งขึ้นมาคุมทีมแทนนิโก้โควักในช่วงกลางฤดูกาลและใช้เวลาเพียงแค่ แปด เดือนเท่านั้นในการเปลี่ยนแปลงทีมซึ่งออกสตาร์ทอย่างกระท่อนกระแท่นในช่วงต้นฤดูกาลให้กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรป ผลงานของเขาก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของฮันซี่ฟลิกส์ซึ่งขึ้นมาคุมทีมแทนนิโก้โควัสในช่วงกลางฤดูกาลโดยใช้เวลาเพียงแค่ แปด เดือนเท่านั้นในการเปลี่ยนแปลงทีมซึ่งณจุดนี้ต้องยอมรับว่าเขาเก่งมากจริงๆมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่จะเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ได้ภายในเวลา แปด เดือนเจอร์เก้นคล็อปกล่าวกับ บี ที Sport ถึงความยอดเยี่ยมของฮันซี่ฟลิก แต่พวกเขานะครับก็โชคดีนิดหน่อยตรงที่ว่าท่ามกลางความวุ่นวายกับตารางการแข่งขันของพวกเขาเองเหมาะสมที่สุดกับการได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทั้งนี้บุนเดสลีกาเป็นลีกแรกในบรรดาห้าลีกใหญ่ของยุโรปที่กลับมาแข่งขันหลังจากพักหนีโควิด สิบเก้า ส่งผลให้บาเยิร์นมิวนิกมีเวลาพักมากถึงกว่าหนึ่งเดือนหลังการแข่งขันเดฟเอโปคาร์รอบชิงชนะเลิศกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก่อนที่จะมาเล่นกับเชลซีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ดินมหามันเลือกไม่ถูกเดวิสล็อบโบใครคือแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดดินมหามันนักวิเคราะห์ลูกหนังสัญชาติเยอรมันยอมรับว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายในวงการฟุตบอลโลกปัจจุบันมีสองคนที่เด่นขึ้นมาก็คืออัลฟอนโซเดวิสของบาเยิร์นมิวนิกและแอนดรูว์โรเบิร์ตสันค่ายลิเวอร์พูลซึ่งหากต้องเลือกว่าใครเจ๋งกว่ากันนะครับก็บอกเลยว่าตัดสินใจลำบากมากเดวิสในวัย ยี่สิบ ปีซึ่งเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเด่นเรื่องทักษะพละกำลังความเร็วเซนส์บอลและมีขีดความสามารถที่พัฒนาได้อีกเพียบขณะที่ร็อบโบก็พิสูจน์ตัวเองด้วยความขยันพลังงานเหลือเฟือเข้าใจเกมแท็กติกและอาซิสต์เป็นกระบุง ดังนั้นต้องฟันธงว่าใครเจ๋งกว่ากันฮามันในฐานะศิษย์เก่าของทั้งสองค่ายสถาบัน จึงรักพี่เสียดายน้อง อาฟอนโซเดวิสเป็นเด็กที่เจ๋งจริงๆฮามันกล่าวกับท็อปสปอร์ตแม้เกมชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมาเล่นไม่ออก มีเสียสมาธิ สองสามหน ถูกเผาบ้างจากผู้เล่นระดับท็อปของโลก ซึ่งของแบบนี้มันต้องเจอประสบการณ์โดยตรงถึงจะได้เรียนรู้ ต่อให้มันไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดของเจ้าตัว แต่ถ้าว่านับจากเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมก็เบียดดาวิดอาลาบาเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้าย ผู้ยึดมั่นเหนียวแน่นมานานกว่า สิบ ปี ส่วนตัวผมคิดว่าเวลานี้เดวิสแย่งสัมปทานไปแล้ว ขณะที่อาลาบาก็ผันตัวเองไปสู่อีกบทบาทหนึ่งก็คือเซนเตอร์แบ็ก อาฟอนโซเป็นนักเตะที่ไร้ชื่อเสียงเรียงนามมาจากศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐ แต่สามารถสร้างการยอมรับด้วยฝีเท้าของตัวเอง คนในวงการจะเอาเขาไปเปรียบเทียบกับแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันค่ายลิเวอร์พูลที่โดดเด่นมาก สามถึงสี่ ปีหลัง ผมเองก็เลือกไม่ถูกว่าใครดีกว่ากัน แต่ถ้ากล้าพูดว่าคู่นี้เจ๋งที่สุดแล้วในวงการปัจจุบันฮามันกล่าวทิ้งท้าย ส่วนทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเล็งดึงหลุยส์ซัวเรสไปเล่นร่วมกับเนย์ม่าร์ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับทีมรองแชมป์ยุโรปตกเป็นข่าวเตรียมดึงหลุยส์ซัวเรสหัวหอกของบาร์เซโลนาไปร่วมเล่นกับเนย์ม่าร์อีกครั้งหนึ่งหลุยส์ซัวเรสทำท่าว่าจะหมดอนาคตในถิ่นแคมป์นูแล้วนะครับหลังจากมีข่าวที่โรนัลด์ คูมัน กุนซือคนใหม่ไม่พิจารณาเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมในฤดูกาลหน้าโดยนอกจากนี้หัวหอกชาวอุรุกวัยก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่โจเซฟมาเรียปาโตเมลส์ท่านประธานเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาระบุชื่อว่าจะได้อยู่กับทีมต่อไปไม่ถูกขายแน่นอน สปอร์ตซีสเปนรายงานมาว่าล่าสุดเปเชปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังพิจารณาคว้าตัวหลุยส์ซัวเรสไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อประสานงานกันอีกรอบหนึ่งกับเนย์ม่าร์ที่ย้ายจากบาร์ซ่ามาเล่นในถิ่นปาร์คเดฟแฟรงซ์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ท่านี้ปารีสแซงต์แชร์แมงได้แยกทางกับเอนิสันคาร์โมนีตั้งแต่ สอง เดือนก่อนและกำลังจะโละเอลิกมักซิมมูโซมงติงอีกรายหนึ่งทำให้ต้องดึงแนวรุกเข้ามาเพิ่มเติมและล่าสุดเป็นหลุยส์ซัวเรสที่ตกเป็นเป้าหมายของพวกเขานะครับก็ขอให้ได้ทีมใหม่เร็วๆนะครับสำหรับหลุยส์ซัวเรส นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลจากช่อง The Kop แฟนพันธุ์แท้
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap I would love to drown. I need that story I used to hear, to run on and to end this.
Disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.